Astropod นะคะทุกคนเราจะกดสื่อสัญญาณไปก่อนนะคะที่จานดาวเทียมหนึ่งสองสาม เฮ้ย คุยกับใครอะ แล้วเราต้องหมุนด้วยนะมันต้องคอยจูนคลื่นสัญญาณแล้วเราถ้าไปเจอโลหะเป็น สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนสู่ซอฟปอม channel วันนี้ background เรานะคะจะมีความแบบมีเพียงธีมอวกาศวันนี้เนี่ยเหมาะมากๆกับใครที่แบบชอบเล่นของ feeling แบบมีภารกิจให้ทำได้ท่องโลกจักรวาลอวกาศได้สวมบทได้เป็น role play อะไรแบบนี้เชื่อว่าเซตเนี้ยต้อง love มากๆค่ะเจนเจนเราอยู่กับ Astropod นะคะนี่อันเนี้ยเป็นกล่องยานแม่ด้วยความเป็นนักบินอวกาศเป็นยังไงคะมีเซตภารกิจเสริมแพ็คเสริมแยกได้ด้วยนะคะมากถึงแปดภารกิจค่ะสำหรับกล่องนี้ที่ซอฟเรียกว่าเป็นยานแม่เลยเป็นจุดเริ่มต้นเพราะว่ากล่องนี้จะมีสองภารกิจด้วยกันค่ะ Dual Mission สำหรับใครที่เป็นสายแบบชอบเล่นแต่แบบไม่อยากเล่นเฉยๆอย่างเงี้ยอยากมีความแบบเคยเรียนรู้สาระถอดรหัสสมองอะไรอย่างนี้ Astropod จะตอบโจทย์มากและจะเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้เรามาแกะดูรีวิวไปพร้อมๆกันค่ะกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์บอกอยากตะลุยอวกาศเราไปดูกันเลยค่ะ มาแล้วแป๊บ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 ว้าว ของเยอะมากโหมีใบประกันอุปกรณ์ลายแทงมีการ มีถังเชื้อเพลิงนี่เราไปเติมอย่างนี้กันในอวกาศเหรอคือเราสามารถหิ้วถังแก๊สอย่างเงี้ยเติมในอวกาศเหรอมีชิ้นส่วนมาเยอะมากนะคะทุกคนมีการ์ดเหมือนเป็นการ์ดภารกิจในกล่องนี้ที่มีสองภารกิจนะคะเราก็จะได้รับภารกิจแรกก่อนเลยก็คือว่าการที่เราจะไปอวกาศเราต้องทำยังไงคะเราต้องยิงจรวดออกไปก่อนนี่คือภารกิจแรกในการปล่อยจรวดออกไปก่อนเพื่อไปอวกาศไงเสร็จแล้วปุ๊บภารกิจที่สองเนี่ยเดี๋ยวเราไปแบบ landing กันลงสักดาวดวงหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราค่อยว่ากันว่าเราจะสำรวจอะไรนะคะเพราะฉะนั้นเรามาดูที่ภารกิจแรกกันก่อนปล่อยจรวดขึ้นอวกาศในหนึ่งภารกิจนะคะเขาแบบเหมือนมีค่า perk อะไรให้เราเรียนรู้ด้วยนะว่ามันเหมือนอาจจะแบบประกอบไปด้วยการควบคุมหรอนี่คือไม่ทันอ่านอะไรเลยนะคือมโนภาพไปในหัวด้วยตัวเองด้วยภาษาภาพมันมีสติกเกอร์ oh my gosh นี่เราจะได้ประกอบยานยนต์ของตัวเองแบบนี้นี่คือนักบินอวกาศของเรา oh my god ชิ้นส่วนมากต่างมากมายและนี่ก็คือ your equipment โอ้นี่ไงสำหรับสองภารกิจแล้วที่น่าสนใจเลยก็คือว่าคือนี่คือมีความรู้มีสาระด้วยนะสำหรับใครที่ชอบด้านอวกาศวิทยาศาสตร์ดาราศาสตร์นะคะได้เพลินไปด้วยเล่นไปด้วยและได้รู้ไปด้วยอ่ะอุ้ยเปิดมามันเป็นเรื่องเป็นราวนะทุกคนมันจะมีแบบหน้าแบบปฐมบทเออเกินก่อนกำลังจะไปดาวไหนอย่างไรแล้วก็จะมีแบบวิธีการประกอบจรวดของเราอยู่ด้านในเพื่อให้เราทำภารกิจสำเร็จนะคะยูโรปาเนี่ยเป็นดาวประเภทดวงจันทร์เป็นดาว โคจรกันน่ะกับจูปิเตอร์ ต่อมาระยะทางที่เรากำลังจะเดินทางไปนะคะ สามพันหนึ่งร้อย กิโลเมตรเองเท่านั้น ชั้นบรรยากาศของดาวยูโรปาเนี่ยนะคะทุกคนคะเขาบอกว่าค่อนข้างมีออกซิเจนเลย ก็คือถ้าเรา landing ปุ๊บก็คือถอดหน้ากากออกหายใจได้เลย มันจริงๆไม่ควรนะ แต่ต่อให้หายใจได้นั้น อุณหภูมิก็เขียนไว้ว่าบนดาวดวงนั้นน่ะอุณหภูมิติดลบหนึ่งร้อยหกสิบองศานะคะ เพราะฉะนั้นก็ใส่หน้ากากกลับเข้าไปดีกว่า ภารกิจของเราให้เรานำจรวดที่ออกแบบโดย Astropod Corporation เนี่ยนะคะ ประกอบแล้วก็พยายามที่จะนำมันเข้าสู่สถานีอวกาศให้ได้ค่ะ ไม่เห็นยากเลยแล้วประกอบยังไงอะเขาก็ดูประกอบยานแล้วนะ เราต้องประกอบอะไรเพิ่มอีกหรออะชึบอ่า นี่คือส่วนหัวมาแล้วจ้า เจนเจนเจนนี่จรวดยานอวกาศของเราอ๋อเราก็จะมีชิ้นส่วนประมาณนี้เนาะแล้วอย่างนี้คือเราควรจะแบบเคลียร์ช่องท้องของน้องกลางลำก่อนไหมเคลียร์ออกมาก่อนเราไม่รู้มันจะมีแบบวัสดุสำหรับการทำภารกิจใดๆบ้างนะคะอ่า อุ้ยมีมอเตอร์ไฟฟ้าด้วย ว้าว อุ้ยนี่ไง เสื้อส้ม นี่เรา มีหนวดด้วยนะ มีเราอุ้ยนี่เป็นเรา เฟิร์มเชียร์เท่เชียวนะ อุ้ยประกอบได้สองแบบ เราจะประกอบแบบนี้ก็ได้ เฮ้ย ชึบ นี่ เสร็จแล้ว แบบนี้ก็ได้ เสร็จแล้วมันถึงแค่การประกอบนะคะหมายถึงภารกิจเรายังไม่เสร็จนะคะทุกคน แบบนี้ก็ได้ค่ะ แบบที่หนึ่งนะคะ หรือแบบที่สองก็คือแคชออกมาอย่างนี้ แล้วเราก็ อ่า เป็นยานอวกาศจรวดแบบสั้นๆหนังก็ได้แล้ว ก่อนที่จรวดเราจะบินหรือพุ่งทะยานออกไปได้มันต้องมีอะไรคะทุกคนคำใบ้คำใบ้ เชื้อเพลิงเก่งมากทีมงานเราฉลาดที่สุด <laughs> ก่อนเดินทางเราต้องเติมก่อนและเราก็จะ roleplay นะคะเชื้อเพลิงของเราด้วยการใส่น้ำและระหว่างที่เรารอให้เจ้าหน้าที่อวกาศของเราไปช่วยเติมน้ำเราจะต้องใส่แบตเตอรี่ด้วยค่ะในเซตนี้เดี๋ยวเราจะต้องประกอบยานยนต์กลไกกันก่อนนะคะเอ้าไขยานออกมานะคะอ่ามันจะออกมาอย่างนี้ แล้วเราก็ใส่ฐานด้านหลังซึ่งฐานเนี้ยเราต้องเตรียมเองนะคะเขาไม่ได้รวมมาอยู่ในเซตประดิษฐ์จรวดของเราแบตเตอรี่เครื่องบรรจุแอด ต่อมานะคะเราจะเติมเชื้อเพลิงค่ะและเชื้อเพลิงเราก็มาแล้วจินจินจินขอบคุณค่ะนี่คือเชื้อเพลิงที่เราจะต้องบรรจุใส่เข้าไปก่อนนะคะแล้วเราก็จะเติมเข้าไปตรงนี้นะอันนี้นะใส่ไปเลยหนึ่งสองสาม จุ๊บจุ๊บจุ๊บ น้ำมันอย่างนี้ถือว่าเต็มถังไม่น่าจะเพียงพอเนาะปิดเสร็จเรียบร้อยปั๊บเท่านี้เนี่ยเราก็ประกอบยานได้เลยทีนี้ในการออกไปแน่นอนว่าเราจะต้องมีเขาเรียกว่าคนขับนะคะนักบินอวกาศเราต้องไปด้วยซึ่งนักบินอวกาศเนี่ยจะอยู่ที่ส่วนบนสุดนะคะนี่คือห้องควบคุมคุณพี่นักบินเสื้อส้มเขาจะได้ขึ้นไปเป็นตัวแทนชาวเราอ่ะให้พี่เขาได้นั่งในยานอย่างนี้ปล่อยคิวนักบินอวกาศของเราได้นั่งอยู่ในห้องคนขับเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราก็ ก่อนปล่อยยานเราควรจะแปะก่อนนะคะ เพราะว่าตำแหน่งยานเนี่ยเขาจะต้องมีบอกว่าอะไรอยู่ตรงไหนยังไงอะในลวดลายตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีหมายเลขนะคะกำกับมาให้เรียบร้อยเลยนะว่าดวงไหนคือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดแล้วเราก็ดูคู่มือเนี่ยประกอบตามได้เลยค่ะ แปะตามได้เลย งั้นเดี๋ยวเราประกอบกันดีกว่าแบบเร็วๆนะคะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับลวดลายบนจรวดของเรานะคะก็ตรงบ้างเบี้ยวบ้างนะคะตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะถึงเวลาปล่อยจรวดแล้วค่ะพร้อมหรือยังคะกับภารกิจแรกของเรากำลังจะสำเร็จในไม่ช้านะคะเอาล่ะวิธีการเปิดจรวดนะคะเปิดสวิตช์ก่อนนะคะ อุ้ยอุ้ยมาพอพวกเราพร้อมแล้วนะคะเราจะหรี่ไฟให้ประหนึ่งเหมือนเรากำลังจะแบบพุ่งสู่อวกาศนะคะจะได้เห็น detail ของยานอวกาศและก็จรวดของเราค่ะ โอเคค่ะทุกคนเราจะกดสื่อสัญญาณไปก่อนนะคะที่จานดาวเทียมหนึ่งสองสาม เฮ้ย คุยกับใครอะ ทำไงต่อ เฮ้ย มาแล้วเนี่ยเนี่ยเสียงเหมือน ยู เอฟ โอ โอ้ ยังไงถูกต้องจริงๆมีแสงเหลืองๆเป็นไฟออกมาด้วยนะเนี่ยเรากำลังไปอยู่ยูโรปายูโรปาและเรากำลังจะต้อง landing ตอนไหนอะ landing ตอนไหนอะหาที่ landing ไม่เจอ อันนี้หมายความว่าไงคะคือ landing ลงแล้วอย่างนี้เหรอ เฮ้ยกำลังโหลดใหม่โหลดอะไรก่อนพี่เบิร์ดต้องคุยกับหนูตอนนี้หนูอะกลัวทำภารกิจพี่ล้มเหลวมากถึงดาวยูโรปาแล้วค่ะ โอ้ยฉันเก่งเหมือนกันนะเนี่ยภารกิจที่สองนะจ๊ะเราเนี่ยจะต้องไปทำอ่ำอะไรกันละเนี่ยยังคงต่อเนื่องนะคะอยู่ที่ดาวยูโรปาค่ะแต่รอบนี้นะคะภารกิจนี้เนี่ยเราจะได้สวมบทเป็นนักบินอวกาศอีกท่านหนึ่งพี่คนนี้ชื่ออะไรเนี่ยเมื่อกี้มีโรเบิร์ตคนนี้เป็นพี่จูเลียไหมอันนี้โรเบิร์ตกับจูเลียนะไม่ใช่จูเลียโรเบิร์ตโอเคปะภารกิจของจูเลียและพวกเรานะคะก็คือการตามหาวัสดุโลหะภารกิจนี้เขาบอกว่านะคะบนดาวยูโรปาเนี่ยมีพื้นที่หลุมๆบ่อๆเหมือนปากภูเขาไฟแต่แบบอันนึกผิวดวงจันทร์ออกไหมคะมันจะแบบเป็นวงๆอ่ะมีพื้นที่อันที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยเป็นเส้นรอบวง ยี่สิบหก กิโลเมตรและไอ้เจ้าดวงกลมๆตรงนี้พื้นที่ตรงนี้นะคะน่าจะเกิดขึ้นจากผลกระทบตอนที่อุกกาบาตเนี่ยมันลงมาชนจากรายงานเนี่ยบอกว่าเราอาจจะค้นพบนะคะวัสดุโลหะที่สำคัญจากหลุมอุกกาบาตนี้รูปภาพจำลองของอุกกาบาตตอนมาชนบนดาวยูโรปาเนาะจนเกิดเป็นเส้นรอบวงนะและเรากำลังจะต้องตามหาโลหะนะคะอ่าเนี่ยอีกการ์ดใบหนึ่งภารกิจนะคะตอนนี้เรากำลังจะลงจากจรวดและยานอวกาศแล้วแล้วนะอาจจะเจอเอเลี่ยนแล้วค่ะเพราะว่าในการ์ดภารกิจระบุไว้แบบนั้นโอกาสเจอต่ำๆเห็นปะกลัวที่ไหนจูเลียจูเลียเองก็จะมี jetpack เหมือนกันแล้วก็จะมีกระเป๋าแท่นข้างหลังเหมือนกันเลยนะคะเหมือนกับคุณโรเบิร์ตเป๊ะเลยต่อมาในการตามหารถวัสดุอ๋อนี่ไงเราก็เลยต้องบิวเจ้าเครื่องเหมือนรถแทรกเตอร์นี่ป่ะ tractor is is that tractor ไม่ tractor มันจะเป็นสายพานแล้วมันแต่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 อันเนี้ยมันเป็นรถแบบ อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าอะไรอะเนี่ย แหม่ ทุกคนมันเรียกว่ารถอะไรอะเราเราไม่รู้อะเราแกะชิ้นส่วนออกมารอก่อนเลยดีกว่านะคะเริ่มจากประกอบที่นั่งควบคุมก่อนเลยนะคะน่าจะเป็นสิ่งนี้นะคะแล้วก็ประกอบเข้ากับตรงนี้เสร็จเรียบร้อยปั๊บเราก็จะใส่ล้อซึ่งทั้งสี่ล้อเหมือนกันไหมอะมันจะมีขนาดเล็กใหญ่เอ๊ะหรือฉันคิดไปเองสรุปคือมันเท่ากันหมดแต่มุมเรามันหลอกสายตาไงมันเหมือนแบบเหมือนโดนหลอกด้วยสายตานะคะวายโดนหลอกอะจูจวบทำให้จูเลียได้เป็นไงชิ้นส่วนสีน้ำเงินตรงนี้ค่ะโอ้โห my god มีอะไรบ้างเนี่ย จูเลียรอก่อนยากกว่าจรวดเมื่อกี้นะนี่ค่ะเราจะต้องใส่ไว้ข้างหน้าตรงนี้แล้วสิ่งนี้ก็จะนี่ไงไว้แบบ ได้โอเคที่เก็บอุปกรณ์ช่วงท้ายคือแบบว่าเราเจอเศษลงเศษเหล็กโลหะอะไรใดๆเนอะแล้วอยากจะบรรทุกเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นจุดเก็บกลับไปนะคะจะเรียกว่าเสร็จแล้วก็ได้เลยนะจูเลียแต่เรารู้ว่าเธอยังไม่พร้อมทำงานเพราะฉะนั้นแล้วนะจูเลียเราจะต้องติดประกอบลวดลายบนงานประติมากรรมนี้ก่อนนะเพราะว่าเธอจะได้สื่อสารบนหน้าจอรู้เรื่องโอเคไหม สำเร็จเสร็จสรรพกับการประกอบนะคะยานพาหนะยานนี้ค่ะในการขับเคลื่อนยานพาหนะนี้นะคะเราต้องเติมเชื้อเพลิงก่อนนะคะซึ่งเดี๋ยวเราต้องใส่ไปถ่าน สาม เอ นะคะจำนวนสองก้อนและจุดที่น่าตื่นเต้นคือหลังจากนี้ค่ะทุกคนเพราะว่าเราจะต้องเสียบปลั๊กก่อนนะคะเหมือนเป็นการจ้ำไฟนะพอจ้ำไฟปุ๊บเนี่ยมันต้องมีบรึบอะไรบางอย่างแหละซอฟว่านะเฮ้ยเข้าแล้วจ้าอ๋อมีมีมีสวิตช์เปิดปิดเราขอ roleplay สมมุตินะคะนี่คือบนพื้นดวงดาวยูโรปานะคะและจูเลียก็กำลังจะเดินทางไปตามหาโลหะวัตถุนั้นนะคะเออเป็นไงดูมีบทบาทสมมุติหน่อยเนาะทุกคนด้านหลังตรงนี้มันคืออุปกรณ์ที่เราต้องมาใช้ปรับความเข้มข้นในการจูนหาวัตถุโลหะด้วยนะคะก็คือเราต้องดึงออกมาก่อนแบบนี้ปั๊บเข้าให้ด้านหน้าเนี่ยค่ะถ้าเราเห็นเนาะเห็นไหมคะมันจะมีเหมือนเป็นตำแหน่งที่เราเสียบลงไปได้พอดีเลยอะเราก็ต้องบิดเปิดเหมือนเปิดปิดวาล์วนิดนึงแบบบวกหรือลบน่าจะใช่ปะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ไม่ได้เสียบเข้าไปนะมันแค่แบบ นิดเดียวเลยอะแบบ แล้วไงต่อแล้วเราต้องแบบไปหาโลหะสมมติสมมติโลหะอยู่นี่แล้วเราหมุน อ๋อ ปรับความเข้มข้นอย่างนี้อะโอเคเราปรับแล้วสมมติแล้วเราถ้าไปเจอโลหะเป็น เจอแล้วจริงเหรออย่างนี้ทุกอย่างก็ได้เลยปะ นั่นเหรียญบาทเหรียญบาทเหรียญบาท อุ้ย เหมือนเป็นเคาน์เตอร์แล้วนี่ขนาดเอาพลาสติกมาวางอย่างนี้นะคะ ก็เจอโลหะแล้วถ้าสิ่งนี้เราเป็นตัวแทน อุ้ยจริงอะไรที่มันเงาเงาอ่ะไหนกระจกอีกอันนึง อ๋อหรือเพราะด้านหลังป้าที่เขารวมกันไอ้เทาๆเนี่ยมันคือโลหะหรือเปล่าได้องค์ความรู้เลยนะว่าอะไรเป็นโลหะไม่เป็นโลหะอย่างเงี้ยเปิดกว้างจินตนาการมากเลยว่าโอ้ยสิ่งนี้มีโลหะไหมโรเบิร์ตมีโลหะไหม อ่าโรเบิร์ตไม่มีเฮ้ยเนี่ยมีโลหะไหมมีโลหะไหม อ่าโลหะไหมเฮ้ยเนี่ยเราก็ตื้อตื้อทั้งบ้านเลยจูเลียไม่ได้อยู่แค่ยูโรป้าและอยู่ทั้งบ้านเลยบ้านป้าก็ไปด้วยสุดยอดจูเลียเธอเก่งและภารกิจของเธอก็สำเร็จ ยังไม่พอนะคะทุกคนในการที่เราจะต้องอยู่บนดาวดวงหนึ่งนานมากๆเราจะต้องทำแบบภารกิจ mission นี่แค่สองภารกิจนะเนี่ยจริงๆในเซตถ้าเล่นครบเซตตามเนื้อเรื่องเลยนะคะจะมีทั้งหมดแปดภารกิจด้วยกันซึ่งเดี๋ยวซอฟจะมีตัวอย่างมาโชว์ให้ดูด้วยนะคะว่าอีกหกภารกิจหน้าตาเป็นยังไงแต่ประเด็นเลยคือสำหรับกล่องเนี้ยที่มีสองภารกิจนี้นะคะคือเราต้องแบบไปตั้งรกรากอยู่บนดาวยูโรปาแล้วทุกคนนึกออกปะเพราะฉะนั้นแล้วยานของเราตรงเนี้ยมันจะปรับเปลี่ยนค่ะจรวดเนี้ยมาจากภารกิจแรกใช่ไหมคะของโรเบิร์ตเนาะภารกิจที่สองที่มาจากจูเลียเนี่ยทุกคนจะเห็นสิ่งนี้ค่ะสองสิ่งนี้ที่มันมาด้วยกันและถ้าเกิดใครไม่ทันสังเกตเนี่ยก็อาจจะเผลอทิ้งซึ่งอย่าทิ้งค่ะเพราะว่าสิ่งนี้จะเปลี่ยนสภาพให้จรวดเราเนี่ยกลายเป็น shelter เออเออขาตั้ง แล้วก็สร้างยานฐานรกรากได้แล้วในการทำภารกิจนะคะคือมันเล่นได้เยอะมากเลยจริงๆนะคะเปิดจินตนาการมากสร้าง story เลย ชูบอัญเชิญมานะคะอีกหกภารกิจซึ่งรวมตรงนี้เนี่ยคือทั้งภารกิจทั้งหมดจริงๆแปดภารกิจที่ซอพูดถึงตั้งแต่แรกนะคะเราเนี่ย exploring ไปด้วยกันและสองภารกิจอีกหกภารกิจเป็นอะไรบ้างซอจะไม่ spoil ทั้งหมดนะคะแต่ว่าจะมีบางตัวที่อยากจะแบบหยิบยกมาเล่าแบบอยากเมาอยากฝอยจริงๆว่ามันเฮ้ยเธอมันอลังการมากเผื่อใครจะไปหาซื้อภารกิจมาเล่นเนี่ยจะได้เผื่อเอาเราเป็นแนวทางได้นะคะภารกิจที่ซอตื่นเต้นมากๆเลยก็คือภารกิจนี้ขอไม่ spoil ชื่อภารกิจแต่เธอเห็นแผงตรงนี้ไหมนี่คือแผงโซลาร์เซลล์เราไม่ต้องเติมแล้วนะน้ำเปล่าอะเพราะเราอยู่บนดาวนั้นไงเราก็เลยต้องแบบใช้พลังงานแสงอาทิตย์เอาเพื่อขับเคลื่อนทำภารกิจของเราต่อภารกิจต่อมาที่แบบจี๊ดจ๊าดไม่แพ้กันเลยนะคะและเท่มากๆก็คือภารกิจที่อยู่ด้านข้างนี้เองนะคะเห็นตรงนี้ไหมเขาเรียกว่าอะไรเหมือนสถานีอวกาศความเด็ดว้าวของภารกิจนี้เนี่ยมันคือการที่เราอ่ะจะได้รับฟังสัญญาณแล้วต้องถอดรหัสมอสที่อาจจะส่งมาจากเอเลี่ยนคือเราต้องถอดรหัสมอสจากสิ่งนี้ให้ได้ค่ะ แล้วเราต้องหมุนด้วยนะมันต้องคอยจูนคลื่นสัญญาณ ติดแล้วนี่ไงเนี่ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเอาแล้วซอฟอีกหกภารกิจจะจบไหมเนี่ยคลิปนี้คลิปเดียวไม่จบจริงๆคือมีรหัสมอสจริงๆนะคะถ้าใครเป็นสายชอบถอดรหัสนะแนะนำมากๆเลยนะคะอีกภารกิจหนึ่งนะคะถ้าเกิดสายที่ชอบความสวยงามความอดทนใช้เวลารอคอยภารกิจนี้เหมาะมากคือการปลูกคริสตัลบนดาวยูโรปาค่ะหรือภารกิจที่เราจะต้องมาถอดไขรหัสปริศนาลับบนลูกบาศก์ที่เจอบนยูโรปาก็มีเช่นกันนะคะแต่ไม่ว่ารหัสลับนี้เนี่ยจะพาเราไปเจอกับอะไรนะอยากให้ทุกคนนะคะได้ลองไป exploring แล้วก็ทำภารกิจด้วยตัวเองจริงๆแล้วก็ยังมีภารกิจนะคะสร้างสถานีอวกาศนะคะเพื่อเตรียมความพร้อมในการไปอยู่ในอวกาศด้วยหรือภารกิจที่เราจะแบบออกสำรวจตัวบนพื้นดาวจริงๆแล้วเนี่ยแล้วเรา need ชุดสูทนะคะ metal ตัวเหล็กเพื่อให้เราเดินบนพื้นดาวได้อย่างสำเร็จนะคะก็จะมีอีกหนึ่งภารกิจที่เราต้องประดิษฐ์ชุดนี้ให้สำเร็จด้วยเช่นกันยังไงก็แล้วแต่ทั้งแปดภารกิจซอฟว่ามันสนุกแล้วก็เพลินมากๆเลยนะคะถ้าใครชอบแบบภารกิจไหนเป็นพิเศษภารกิจเดียวจะซื้อเป็นแบบภารกิจแยกย่อยๆก็ได้หรือว่าอยากจะซื้อครบทั้งเซตนะคะเพื่อมาประกอบเป็นแบบเป็นสถานีอวกาศของตัวเองทั้งหมดก็ย่อมได้เหมือนกันนะคะก็ถ้าใครสนใจใน Astropod วางขายแล้วนะคะที่โซนของเล่นที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศค่ะ สำหรับวันนี้เนี่ยถ้าชอบการรีวิวแนวๆนี้ของซอฟอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็คอมเมนต์คุยกันหรืออยากเห็นซอฟเอาอะไรมารีวิวก็คอมเมนต์บอกได้ที่ใต้คลิปสำหรับวันนี้เนี่ยขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ถ้ายังไม่รีบไปไหนนะคะ ดูรีวิวกันต่อเพลินๆนะคะ กดดูได้ที่ตรงนี้ เออ ฝั่งซ้ายมือทุกคนอยู่นี่ ตรงนี้นะคะ หรือไปดูคอนเทนต์สนุกๆไลฟ์สไตล์เนี่ยก็มีช่องซอฟปอมอีกหนึ่งช่องนะคะ ก็แวะไปดูกันได้ที่ตรงนี้ค่ะ ฝากกดติดตามทั้งสองช่องเลยนะซอฟปอม channel และซอฟปอมเยี่ยมค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ